สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่ป้าหน่องหรืออาจารย์หน่องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะรับโชคลาภนะคะ เรามาเปิดดวงนะคะ ด้วยพระคาถาเปิดดวงโชครับโชครับลาภกันก่อนนะคะ ในวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเยอะเย อุอากาสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ลีตะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ สำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้ก็เป็นความหวังหลายๆคนเลยนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวเลข สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีชมพู สีเขียว และสีส้ม เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขสอง เลขหนึ่ง เลขเจ็ด เลขสี่ และเลขศูนย์ เมื่อจัดเป็นชุด สามตัวได้ดังนี้นะคะ สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่สอง สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สองเจ็ด จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง สองหนึ่ง สองเจ็ด สองสี่ สองศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ และ สี่ศูนย์ สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจาก สอง ตัวท้าย สาม ตัวท้าย เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และนอกจากนี้เลขเงิน เลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญวัดบุญโรงพยาบาล บุญ บุญมูลนิธินะคะ ถ้ามีการโอนในช่วงวันนี้นะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ ห้าหนึ่งสี่เจ็ดเก้า ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัว รถรับจ้าง รถประจำทาง นะคะ เลขทะเบียนรถนะคะ คือสื่อนำโชคของคุณ นอกจากนี้หากคนวันจันทร์มีกุมาร มีตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลขรถองค์กุมาร คือสื่อนำโชคค่ะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ ทำบุญกับมูลนิธิเด็กนะคะ โรงพยาบาลเด็ก หรือบ้านเด็กธรรมรักษ์ เลขสลิปสีตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสอง ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้อง ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญ หรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ และนอกจากนี้อายุพ่อค่ะ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อไม่อยู่แล้ว อายุอายุสุดท้ายของท่าน เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคาร ทำบุญกับคนแก่ บ้านพักคนชรา บ้านพักบางแค เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร สี่เก้าหนึ่งเจ็ดสาม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ และในวันนี้วันเสี่ยงโชค หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา จุดนิยมนะคะ ก่อนจุดนิยมหลังจุดนิยมสองตัวท้ายสามตัวท้ายคือสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสี่หกสองห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ สองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาเลยเขาหยิบเลขให้ และนอกจากนี้อายุคนรักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน อายุของคนที่คุณรักก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน หนึ่งหกเก้าสองสี่ ท่านที่เกิดในวันพฤหัส สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากทะเบียนรถค่ะ ทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำ หรือจะเป็นชื่อคุณท่านที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม ถ้ามีนะคะ คือสื่อนำโชคค่ะ หรือถ้าเดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ ลองเอามาเสี่ยงดูนะคะ ชุดนั้นเลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณด้วย และนอกจากนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยารอรับวัคซีน หรือเลขถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคาร คือสื่อนำโชคของคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภ ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือทำบุญกับผ้าห่อศพ ทำบุญลงศพ เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็เป็นสื่อให้กับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส สองศูนย์หนึ่งหกแปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่เป็นพนักงานบริษัท และนอกจากนี้นะคะ <coughs> ถ้าคุณได้เลขจากผู้หญิงผมยาวมา ลองเสี่ยงดูค่ะ เลขชุดนั้นก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภ ทำบุญกับน้องหมาน้องแมวนะ หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ แปดสองหนึ่งห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์ สื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค นอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าหรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ นะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเสี่ยงโชค ซื้อเก้าก็ต้องซื้อหก ซื้อหกก็ต้องซื้อเก้า นะคะ ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด เลขเด่นประจำวัน และสื่อนำโชคประจำวันเกิด นะคะ สำหรับวันนี้นะคะอ่ะที่กำหนดจิตไว้นะคะ ที่กำหนดจิตไว้สำหรับรัฐบาลออมสินและธกส พร้อมกับฮานอยนะคะ ลาวพัฒนาและเลขหุ้นต่างๆ วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่าน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้รวยนะคะ มีกำไรในการเสี่ยงโชคนะคะ ปังๆกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ